เริ่มต้นใหม่อีก เริ่มต้นใหม่แบบหนึ่งเหรียญก็คือหมายถึงว่าผู้ชายก็ต้องทำอะไรแบบเอาใจ
อืม
ให้ถูกใจ
อืม
ทีนี้หนึ่งเหรียญมันแปลว่าของขวัญได้ด้วย ดังนั้นน่ะผู้ชายเวลากลับมาหาผู้หญิงคนนี้
ใช่ อืม
ไม่ได้กลับมาเฉยๆอาจจะมีของขวัญของฝาก แต่ของขวัญของฝากแบบหนึ่งเหรียญต้องเป็นอะไรคะคุณเดาได้ไหมหนึ่งเหรียญ
ขนมค่ะ
ขนมได้ยังไงคุณหนึ่งเหรียญ
โทรศัพท์ค่ะ
ไม่ใช่แมว <laughs> จะได้แบบว่าให้
ของชิ้นเดียวของชิ้นเล็ก
หนึ่งเล็ก
ชิ้นเล็กๆดูมีมูลค่าทาง
ของชิ้นเล็กชิ้นเดียว
ๆเช่นสร้อยพง
จิตใจเป็นอะไรดี
แหวน
เพชรวงแหวน
ใช่
แหวน
เป็นสร้อยนะคะ เป็นสร้อยเป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต่างหู
เล็กๆที่มีคุณค่าทางจิตใจ
เล็กๆ
เราพกไปไหนได้หมด
<laughs> ค่าจิตใจ
มีคุณค่าทางจิตใจของผู้หญิง
ชอบตรงเนี้ยเออได้
แต่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันจริงหรือปลอมก็ได้ไง แต่ขอว่าให้เป็นของพวกนี้
อืม
อ๋อจริงหรือปลอมก็ได้
แต่ถ้าให้ของจริงก็จะรักมากหน่อย
อืม
โอ้โหของปลอมนี่
อาจจะเคลี้ยงกลับได้นะ
<laughs> ของปลอมนี่เฟี้ยงกลับใช่ไหม
อ่าเคลี้ยงกลับนะ
ทีนี้มันขึ้นบอกว่าเขาก็มา
พี่ไปโดนหัวเลยนะ
อืม
ทีนี้พอเขามาเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ มาทำตัวให้ถูกใจหนึ่งเหรียญนอกจากมีความหมายว่าให้ของขวัญแล้ว หมายถึงทำตัวได้ดั่งใจ
อืม
ถ้าวันไหน เราเจอใครสักคนหนึ่งแล้วมันขึ้นหนึ่งเหรียญในการไปเดทหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแสดงว่าเขาทำข้อมูลมาศึกษาข้อมูลมาว่าเราชอบอะไร
อืม
แล้วก็ให้ของขวัญที่ถูกใจทำตัวอย่างที่เราต้องการ
อืม